โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่ที่เกมดัมมี่นะครับ โอเคครับ เริ่มเกมกันเลยครับ มาครับ อ่า ได้กี่ตัวครับ สองกี่ตัวมาครับ จั่วครับ จั่วไป ได้ อ่า เจ็ดมาครับ อ่า ทิ้ง ทิ้งเก้าไปเลยครับ ทิ้งเก้าออกไปครับ อ้าว สองเรามีอยู่สามตัวครับ อ้าว สองมาครับ เตรียมตัวเกิดสองเลยครับ อ่า ได้เกิดสองแล้วครับ อ่า เกิดดีครับ ห้าหกเจ็ดครับ เหลือไพ่สองใบนะครับ ทิ้งเอ็ดไปครับ จัวครับ อ่า สี่มา อ่า ไงดี อ่า ทิ้งเจ็ดไปครับ อ่า จัวครับ อ่า โอ้โห ได้หัวครับ อ่า ทิ้งสี่สิครับ รออะไรล่ะ อ่า ทิ้งเอ็ด โอ้โห ไพ่ใบเดียวครับ ไม่ได้น็อกครับ อะไรวะ โอ้ น็อกมืดด้วย อ่า โอเคครับ ไปอีกสักตาครับ ไปอีกตาหนึ่งครับ ไปครับ เริ่มเกมครับ จั่วไปครับ อ่า ได้เจ็ดมาครับ ทิ้งแปดไปครับ อ่า อ่า จั่วครับ อ่า ได้คิงมาครับ ทิ้งคิงออกไปเลยครับ อ้าว จะไม่ให้เกิดหรือไงเนี่ย อ่าโอเคครับ จะได้เกิดแล้วครับ อ่าโอเคครับ เกิดไหมครับ อ่าเกิดห้าครับ ห้าหกเจ็ดครับ ฝากดีไหม แต่ก็เสียดายนะครับ คิวเนาะสองตัว อ่าทิ้งทิ้งสี่ออกไปเลยครับ ยังไม่ฝากครับ รอบนี้นะครับ มันต้องมีเผลอทิ้งออกมาแล้วครับ โอ้โห ทิ้ง คิวไม่ถูกตัวครับ อ่า ไม่เกิดครับ อ่าทิ้งออกอ่าจั่วครับ ฝากเลยครับ ฝากไปดีกว่าครับ โอเคครับ อ่าทิ้งห้าออกไปครับ โอ้โห มันน็อกอีกแล้วครับ สองตาเลยครับ ยังไม่ได้น็อกเลยครับ มันทิ้งโง่ไปอีกครับ โอ้โห อ่าโอเคครับสำหรับไพ่ดัมมี่ของเราสำหรับเกมดัมมี่นะครับ ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ